เอาดีครับท่าน นี้อยู่ในรถ Mitsubishi Lancer อ่า ท้ายเบนซ์นะครับผม เป็นตัว E-Car ตัวที่สองนะครับผม เป็นตัว Lancer ตัวที่สอง ต่อจากตัวแรก ตัวแรกที่ไฟท้ายมันจะยาวๆ ตัวนี้เป็นท้ายเบนซ์นะ คนไทยเรียกท้ายเบนซ์นะครับผม ก็ตำหนิ สีมีบ้างนิดหน่อยหน่อยๆนะครับผม แต่ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ นะครับผม คันนี้ขายถูกมาก ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม สีสันโดยรวมยังดูดีมากอยู่นะครับผม เป็นรถของเนี่ยทหาร เดิมเป็นรถของทหารนะครับ ดูแลดี ภาษีก็ปีหน้าเลยนะผม ภาษีไม่ขาดเอกสารครบมีพร้อมโอน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็ใครสนใจ ก็โทรมาได้นะครับผม และนี่เป็นตัวท็อปนะ เครื่อง พันแปดร้อย เดี๋ยวผมให้ดูครับ ก็อันนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด ครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสี่บานนะครับผม แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางดอกยังดูดีอยู่ ใช้ได้อีกเป็นปีนะครับผม คือรถคันนี้พร้อมใช้ซื้อไปก็ใช้งานเติมน้ำมันขับได้เลย รถคันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับผม ไม่ติดแก๊สนะครับคันนี้ นี่ เออ ผมลืมบอกไปคันนี้มันเป็นตัวท็อปก็คือ กระจกข้างมันพับได้นะครับ ต้องบิดออนก่อน พับกระจกข้างตรงไหนวะ นี่ นี่กระจกข้างพับได้นะครับผม นี่ โอ้โห นี่รถเบนซ์ผมยังพับไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> อ่า แต่ท้ายเบนซ์คันนี้พับได้นะครับผม สตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทแล้วก็เครื่องเงียบๆ รอบนิ่งๆ ดูเลย ความร้อนความร้อนไม่มีปัญหาแล้วผม เปิดแอร์ก็เย็นสบายครับคันนี้ ดับก่อน ห้องเครื่องใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้นะครับผม อันนี้มันเปิดคนเดียวมันลำบากนิดนึง แต่ผมถ่ายไว้ครบหมดแล้ว คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม ก็ หลังคาก็ ทำมาดีหมดแล้วผม ไม่มีแบบว่ารอย ผุหรือรั่วน้ำรั่วไม่มีนะครับผม ก็ นี่ครับท่าน สภาพ ภายในก็ยังสวยงามอยู่นะครับผม เบาะไม่มีขาดเลย อาจจะมีรอยฝนขนรอยแมวฝนบ้างนิดนิดหน่อยนะครับผม ส่วนข้างหลังนี่เนียนนะ เท่าที่ดู ไม่มีขาดนะครับผม ลำโพงสี่อันเต็มครับ หูดับแน่นอน นี่ครับผม ก็ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็ เอ่อ ราคานี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะ เพราะว่าได้รถพร้อมใช้ อ่า เอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับผม ก็ ใครอยากได้นี่ก็ อืม กรุงเทพและปริมณฑลส่งให้ฟรีนะครับผม ก็ อืมไม่คิดค่าส่งถ้าต่างจังหวัดก็ ค่าส่งตามค่าน้ำมันแต่ก็ไม่แพงครับเพราะเครื่องพันแปดวิ่งทางไกล นะครับผมไม่ไม่น่าจะเท่าไหร่ นะครับก็ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผม ก็ มันจะก้ออะไรนักหนาวะก็นึกนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับก็ อ่า มิตซูบิชิท้ายเบนซ์คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด แล้วก็อะไหล่เกลื่อนประเทศนะครับผมถูกนะครับผม ในคลับมีอะไหล่เยอะแยะนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้ แล้วก็รถรุ่นนี้ใช้อะไหล่เทียบได้เยอะแยะอย่างพวกโปรตอนก็ใช้อะไหล่ของมิตซูหลายตัวนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องยังใช้เหมือนกันเลย นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ผมว่า ยุคนี้เรามี Shopee Lazada นี่ ไม่ต้อง โดนฟันอู่ฟันเหมือนสมัยก่อนครับผมก็ ใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไว้ได้นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ